ยังคงเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์ภาคตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตอย่างล่าสุดครับเรียกว่าออกมาขยี้โดยเฉพาะประเด็นสัญญาณมือถือของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ที่มันดันไปโผล่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือได้ยังไงและใครถือโทรศัพท์มือถือแตงโมที่ท่าพิบูล
จะเห็นได้ว่าแม้ความเร็วในเรือออกไปแล้วเนี่ยแต่ท่าพิบูลโทรศัพท์มือถือแตงโมที่เราเชื่อว่า มันเป็นไปได้ว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่ถูกต้องจากการดูดข้อมูลมาของบังแจ็คนี่นะครับ มันอยู่ถึงสี่สิบแปด ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที นะครับ นับไปแล้วเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ และท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือไปอยู่บนเรือ ข้อความพิบูลหนึ่งมันน่าจะเป็นคำว่า on a ferry ระหว่างที่เรือออกหลังเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีจริงไหมครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นเราก็เลยเชื่อว่า จะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มีคนถือโทรศัพท์มือถืออยู่บนบกข้างบนที่ไม่ใช่คนบนเรือ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผม ตั้งข้อสังเกตนะครับถ้ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะว่าเป็นข้อมูลจาก โทรศัพท์มือถือของแตงโมจริง คำถามก็คือว่าใครอยู่บนบกระหว่างคนบนเรือหลังเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีคนบนเรืออยู่บนเรือและอยู่ในน้ำไปหาแตงโม
อืม
คำถามคือใครเป็นคนถือโทรศัพท์มือถือ เครื่องนี้ บนท่าพิบูล
อืม
ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่า เรือมาจอดอีกครั้งเพราะเหล่าอาสากู้ภัยและตำรวจเขาเรียกมาเพราะเขาเห็นวนอยู่นานไม่มาบอกตำแหน่งเขาเขาต้องการจะรู้ว่า คุณกำลังหาใครอยู่ในตำแหน่งไหนเขาจะได้ไประดมหากันเขาก็ต้องเรียกกลับมาเรียกกลับมาเสร็จปรากฏว่า
ค่ะ
เรือก็เลยมาจอดที่ท่าพิบูลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ค่ะ
ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที นะครับแน่นอนว่า รอบนี้เนี่ยก็ประมาณเกือบสิบนาทีนะครับที่จอดแต่ผมจะเรียนให้ทราบว่าในตอนจอดครั้งนี้เนี่ย
อืม
สิ่งที่น่าสนใจก็คือกระติกและโรเบิร์ตขึ้นท่าพิบูลไปเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นก็ออกไปนอกถนนเรียกรถแท็กซี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในท้ายสุดก็ไปบนบกเลยส่วนปอ แซน แล้วก็จ๊อบอยู่บนเรือ
อืม
ในตอนจอด ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีที่เราเห็นภาพอ่ะที่ชี้ไปคนละทาง
ค่ะ
ระหว่างแซนปอกับจ๊อบเนี่ย
อืม
ชี้ว่าแตงโมที่ไหนชี้ไปคนละทางเลย
อืมใช่
ซึ่งเราตั้งคำถามว่าเขาจะไม่รู้หรอกหรือว่าแตงโมตกน้ำตรงไหนทำไมชี้กันคนละทิศในระยะเวลาที่วิกฤตที่สุด
ใช่
จนไฟส่องมาจึงรู้ว่าชี้กันคนละทาง
อืม
ซึ่งอันนี้ก็แปลกจริงๆครับท่านผู้ชม ทีนี้ ผมชวนท่านผู้ชมคิดต่อว่าหลังจาก ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีแล้วเนี่ย ปรากฏว่า โทรศัพท์มือถือที่เราเชื่อว่าเป็นของคุณแตงโมจะจริงหรือไม่ต้องพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มันเขียนต่อว่าเขียนต่อว่า on a ferry
อ้าวคราวนี้โทรศัพท์ลงเรือ
ลงเรือ ลงเรือ และท่านผู้ชมดูนะครับหลัง สี่สิบแปด นาทีเนี่ยเรือข้างบน เรือที่มาจอดอยู่เนี่ยยังจอดอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมเลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมัน on a ferry ไปลงเรือเนี่ย
เรือไหน
ไปไหน เรือลำนี้หรือเปล่า
เออ
หรือเจ็ตสกี
อืม
หรือเรือลำอื่นแต่มันไปสิ่งที่เรียกว่า
อืม
ร้านซ่อมมือถือพิบูลสาม
อืม
นนทบุรี
อืม อืม
ทีนี้ คำถามก็คือว่า ในขณะที่โทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมไปท่าพิบูลสามนนทบุรีแล้วขึ้นว่าซ่อมมือถือตีหนึ่งถึงตีสาม
ตีหนึ่งใช่ค่ะ
ตีสามสองนาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ระหว่าง ถึงร้านถึงสามชั่วโมงตีหนึ่งตีสองตีสามสองชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ท่า พิบูลสามนนทบุรี ส่วนเรือที่มีปอ จ๊อบและแซนอยู่ขับวิ่งไม่หา ไม่หาแตงโมแล้วในท่าพิบูลหนึ่ง กลับวิ่งตรงทิศเหนือไปยังอู่ เอ็น บี ซี หรือบางสีเมือง
อืม
แปลกไหมครับ
อืม
แล้วทั้งหมดก็ไปเจอกันที่อู่ เอ็น บี ซี ทีนี้ ภาพที่เมื่อกี้เห็นอยู่ก็คือว่ามีภาพท่าพิบูลสาม กับ เอ็น บี ซีอยู่ตรงกันข้ามกัน
ค่ะ ตรงกันข้าม
มีภาพช่วยขึ้นด้วยนะครับทีมงานตามผมไม่ทันนะครับโอเค
อานี่อา
ผมจะเรียนให้ทราบว่ามันน่าสนใจไหม ว่าโทรศัพท์มือถือ อยู่ที่ เอ็น บี ซี ขออภัยนะครับ
ตรงข้าม
ตรงตรงกันข้ามกับอู่ เอ็น บี ซี ทุกคนมาที่อู่ เอ็น บี ซี หมด
อืม
คนบนเรือ ก็มาแล่นถึงอู่ เอ็น บี ซี
อืม
แต่ในขณะที่โทรศัพท์มือถือแตงโมไปอยู่ตรงข้ามที่เรียกว่าพิบูลสามอันนี้ผมวัดตาม
อยู่ตรงข้าม อืม
Google Map ของแตงโมเทียบกับ จี พี เอส ของเรือนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะ คนก็สงสัยที่สุดนะสงสัยที่สุดเลยว่า ไปอยู่เวลาตีถึงสามชั่วโมงเนี่ย
อืม
ตีหนึ่ง
ถึงตีสาม
ถึงตีสามสองนาที หลังจากนั้นก็ driving
ไปอีก
ไปอีกบนบกนะครับ คำถามก็คือว่าเอ๊ะ และตกลงโทรศัพท์มือถือไปถึงบ้านแม่แตงโม ยังไงกันแน่
อืมอืม
คือตอนนี้เราก็เกิดความสงสัยนะครับ แต่สงสัยเรื่องราวมันไม่จบแค่นี้นะครับ หลังจากเรานึกว่าเอ๊ะทำไมแทนที่เขาจะไปหาแตงโมกันเขากลับ มารวมกันที่บริเวณอู่ เอ็น บี ซี หรือบางสีเมืองแปลกไหมท่านผู้ชม
ค่ะ แปลกค่ะ
ขามาก็มาที่นี่ขากลับ ก็มาอยู่ที่นี่แต่โทรศัพท์มือถืออยู่ พิบูลสามร้านซ่อมมือถือร้านซ่อมหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ท่านผู้ชมลอง search ดู จะตกใจ คำว่าร้านซ่อมมือถือและพิมพ์ตามพิบูลสาม
อืม
เราจะพบบางร้านผมไม่เปิดแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าไป ละเมิดเขา
อืมอืม
ท่านผู้ชมไปหาเอาเองดูแล้วกันว่าเห็นอะไรเราจะเห็นร้านโทรศัพท์บอกว่าพร้อมที่จะ เอ่อเข้าไปในข้อมูลอะไรทำนองนี้นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันมีมันมีกี่ร้าน
พี่มันมีเยอะนะตรงนั้นน่ะเออเออ
เยอะเยอะแต่ผมบอกจะบอกให้ว่า เรื่องของเรื่องมันแปลกกว่านั้นอีก พ้นจากร้านมือถือไปอีกไม่ไกลเลยเพราะว่าคนที่ไปสำรวจล่าสุดคือคุณหมอธวัชชัย
ค่ะ
มันคืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรฮะ
สผอ.นนทบุรี
อุ้ยติดโรงพัก
ติดโรงพักใช่ครับ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ผมก็เลยจำเป็นต้องสนใจเรื่องมือถือว่าอยู่กับใครกันแน่เสียก่อน จริงไหมครับ
ค่ะ
และมันอยู่กับใครลักษณะแบบไหนเพราะมันมีพิรุธหรือคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบอยู่บางเรื่องเช่น ใครตอบ ไอ จี Chat แอนนาทั้งทั้งที่โทรศัพท์มือถือของแตงโมไม่ได้ขึ้นว่า on a ferry คือ
อืม
ไม่ได้บอกว่าอยู่บนเรือ
อืม
นะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมครับ ย้อนกลับไปสองภาพที่ผมมีภาพช่วงเวลาจอดที่ท่าพิบูล เมื่อสักครู่เราเทียบเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปสองภาพครับ ย้อนกลับไปสอนภาพทีมงานครับ
อืม
อ่าย้อนกลับไปสองภาพที่มีภาพกราฟที่ผมผู้ชูใน iPad เมื่อสักครู่นี้แหละครับ
อืมอืมที่จอดสองสองช่วง
อ่า อ่าสองช่วงนี้แหละช่วงนี้แหละครับภาพนี้แหละท่านผู้ชมคิดตามผมนะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าผมคิดว่ายังไง ว่าไอการที่โทรศัพท์มาเปิดมือถือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีได้บนบกเนี่ยถ้ามันหายไปนานนี่นะครับ
อืม
มันแปลได้สองแบบนะ
อืม
แบบที่หนึ่งเลยเนี่ยก่อนที่เรือจะเทียบท่านี่นะครับ คนบนเรือเปิดโทรศัพท์มือถือของแตงโมได้ ก่อนหน้านั้นหนึ่งนาทีแต่เปิดทำไมก็ไม่รู้ แล้วไปอยู่บนบกเลยหลังจากนั้นนี่คือแบบที่หนึ่ง
อืม
หรือจริงๆแล้ว คนบนเรือไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือของแตงโม
อืม
หรอก
อืม
แต่มีคนเอาโทรศัพท์มือถือมาให้ที่ท่าพิบูลรอคนบนเรือในสามนาทีนี้
อืม
เพื่อจะขอให้ใครสักคนแม้จะเปิดได้แต่จะอาจจะไม่มี password หรือไม่
อ๋อ
และมีคนช่วยกดให้หรือไม่ถึงใช้เวลาแค่สามนาที
สามนาที มาขอ password
หรือเปล่าเพื่อภารกิจอะไร
อืม อืม
ถึงจะต้องไปช่วงเวลานั้นรออยู่ครึ่งชั่วโมงพอทุกคนมาอีกรอบหนึ่งทุกคนขึ้นบกแล้วไปอู่ เอ็น บี ซี เจอกันแต่เครื่องเป็น Google Map ที่เชื่อว่าเป็นของคุณแตงโมกลับลงน้ำไปท่าพิบูลสามและขึ้นว่าร้านซ่อมมือถือซึ่งดันใกล้กับสภ.นนทบุรีอีก
โอ้โฮ อืมแปลกค่ะอาจารย์
แปลกไหม เมื่อแปลกทั้งหมดผมก็มีวิธีเดียวครับต้องดูข้อมูลย้อนหลังสามปีที่แล้วซึ่งคลิปแรกจะไปให้การดูการสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวข้องกับมือถืออย่างอื่นเราไม่เอานะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้แบบตัดเรื่องความพรุงพรังทั้งหมดออกก่อนคลิปแรกเป็นเรื่องคลิปของคุณกระติกให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าตอนนั้นตำรวจด้วยขออนุญาตดึงให้เครดิตทางข่าวสดนะครับผมย้อนดึงจากคลิปนี้จริงๆมีหลายช่องแหละแต่ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากคลิปเรื่องแรกก่อนว่าคุณกระติกพูดไว้เมื่อเวลานาทีที่ สิบห้าจุดหนึ่งสอง ถึง สิบหกจุดหนึ่งหก ว่ากระติกบอกว่าไม่ได้เป็นคนเปิด ไอ จี คือ Instagram ของคุณแตงโมอันนี้น่าสนใจนะครับ
อืม
ซึ่งก็คงถูกครับเพราะคุณแตงโมไม่ได้เปิดโทรศัพท์ด้วยซ้ำไป
อืม
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับไปลองฟังพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ไม่เคยรู้ค่ะไม่ได้อยากรู้ด้วยซ้ำเพราะว่าไม่เก่งเรื่องพวกเนี้ยหมายถึงว่าโมเขาค่อนข้างห่วงนะมันเกี่ยวกับลูกอะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดที่จะอยากรู้อะค่ะเออของใครของมันอย่างเงี้ยเออเราเกี่ยวข้องกันเป็นเพื่อนแล้วก็เรื่องงานอะไรส่วนตัวคือเราไม่แตะต้องกันเลยนะเขาไม่รู้ของเราเราไม่รู้ของเขาทุกครั้งที่จะถ่ายรูปแล้วหน้าจอล็อกอะไรเงี้ยก็ยื่นไปให้เขากดนะหรือบางทีเขาบอกเราอะณตอนนั้นอะกดแค่ตอนนั้นแล้วมันก็ออกจากหัวเราไปแล้วค่ะเราไม่ได้มานั่งจำอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้สนใจของของของคนอื่นนะอยากให้เข้าใจประเด็นนะว่ามันไม่มีอ่ะเออเชื่อไม่เชื่อก็คือให้ทางกฎหมายเขาเป็นคนดีแคร์ออกมาทุกอย่างความจริงมันจะปรากฏเองค่ะคือติ๊กไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะติ๊กพูดแค่ตรงนี้เท่านั้นแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้จับไม่ได้แตะต้องเอาของไปคืนแล้วก็จบมันคือของเพื่อนเราอ่ะเราต้องรักษาของเขาไว้นะเดี๋ยวหายไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะลูกอยู่บ้านเราก็กลับบ้านกลับบ้านโมนะพี่โบน่ะอ่าเป็นคนเอาไปให้เป็นคนขับติดนั่งรถเป็นรถโมนะของอะไรก็คืออยู่หลังรถถึงก็คือจะอาบน้ำอาบอะไร แล้ว อีกวันหนึ่งคือเราไม่ได้คิดเรื่องการเข้ามาให้ปากคำเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปที่ไหน นึกออกไหมคือใจเรามันเพื่อนอะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะกลับบ้านด้วยอะไรเงี้ยมาที่บ้านเพื่อนเฮ้ยโทรศัพท์มันไม่อยู่อะมันหรือมันไป ติดเรือใครไปแล้วไปส่งขึ้นบกมันมาตั้งหลักอยู่ที่บ้านหรือเปล่าวะคือเราไม่รู้เลยในหัวแล้วมันก็ความหวังไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับกระติก พูดคลิปช่วงแรกเนี่ยบอกว่าไม่ได้ไปยุ่งกับ ไอ จี แตงโมแล้วใครตอบครับให้แอนนาสองโทรศัพท์ถูกลบข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ได้จากใคร หรือมันเกี่ยวพันกับร้านซ่อมมือถือโดยที่กระติกไม่ได้เชี่ยวชาญ แต่มือถือกระติกก็มีเวลาที่คลาดเคลื่อนเหมือนมีการแก้เวลานะครับยังไม่นับรูปสงสัยคู่กับคุณแตงโม
ว่าตัดต่อหรือเปล่า
ว่าตัดต่อหรือเปล่า แต่ คลิปเต็มๆหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า แล้วเนี่ยก็มีคลิป ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ไปทีละคลิปนะครับช้าๆท่านผู้ชมตามผมนะครับ ในรายการโหนกระแสยาวมากผมจะขอตัดคลิปเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับ มือถืออย่างเดียว
ค่ะ
มือถืออย่างเดียวนะครับขอคลิปที่ สองจุดสอง นะครับ ว่ามือถือนั้นอยู่กับคุณกระติกยังไงเชิญครับ
หนูรู้ความจำแล้วหนูจำได้คือเขาถามหาโทรศัพท์กับหนู
อืม อืม
ซึ่งก่อนช่วงเวลาที่จะเกิดเหตุอะไรเงี้ยเราจะใช้เวลากันอยู่ข้างหน้า
หลังจากถ่ายภาพเมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้ว
ค่ะเราก็ยืนคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะ
ซึ่งเขาก็สารวนกับการหาโทรศัพท์ซึ่งเขาก็ถามเออเห็นโทรศัพท์ไหมอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เห็นแวบๆว่าหนูนั่งทับอยู่หนูก็เอาขึ้นมาบอกเขาว่าเอ้ยอยู่นี่ เออเขาก็บอกเอาวางไว้ตรงนั้นแหละหนูก็เลย ยื่น option ให้ว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่ในกระเป๋าติ เออเพราะว่า จะได้ไม่ต้องหาแล้วก็ใส่ให้เขาเห็นว่าเราใส่ไว้ในกระเป๋าเรามันจะได้ไม่หายไปที่อื่นอะไรเงี้ย
อืม โอเค
อ่ะอันนั้นก็คือจบไปแล้วหลังจากนั้นก็คือไม่รู้
อ่ะโอเคผมขออนุญาตนะผมย้อนกลับมานะคุณฟังดีๆนะโอเคนี่คือคุณคุณ
ค่ะ
ครับนี่คือหนึ่งประเด็นนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าจบไปแล้วก็คือโทรศัพท์มือถืออยู่กับคุณกระติกใส่ในกระเป๋านะท่านผู้ชมจำไว้แล้วนะครับอยู่กับคุณกระติกเขาพูดอย่างนั้น
อืมใส่กระเป๋ากระติก อืม
เมื่อคลิปเมื่อก่อนตอนแถลงข่าวเขาแรกบอกไม่รู้โทรศัพท์มือถืออยู่ที่ไหนจำได้ไหมครับ
อืมใช่
ตอนนี้บอกว่าอยู่กับคุณกระติก ต่อมาก็คือคลิป สองจุดสาม ก็คือเราสงสัยมากว่าในช่วงตีหนึ่งตีสามที่เราสงสัยว่าโทรศัพท์มือถือแตงโมถ้าถูกต้องนะครับอยู่ที่ท่าพิบูลสามร้านซ่อมมือถือใกล้กับสถานีตำรวจใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คุณกระติกก็อยู่ถึงตีสามเหมือนกันนะครับ และเราก็สงสัยว่าแล้วทำอะไรถึงตีหนึ่งถึงตีสามทำไมออกช้าที่สุด
ค่ะ
ใช่ไหม ก็ปรากฏในคลิปที่ สองจุดสาม ที่ผมจะเปิดต่อไปนี้เป็นชั่วโมง ที่กำลังสนใจตีหนึ่งถึงตีสาม คุณกระติกบอกว่าอยู่เพราะ สวดมนต์และปรึกษาหารือ ลองฟังดูนะครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมเชิญครับ
นี่คือคุณคุณกลับไปที่นี่นะเวลาตีหนึ่งสิบเก้านาที
นะคะ
ถูกไหมฮะมันมีเวลาบอกอยู่แล้วคุณอยู่ตรงนี้นานแค่ไหน
ค่ะ อ๋ออยู่ถึงตีสามกว่าเลยนะถึงตีสามใช่
อยู่ถึงตีสาม ทำไมคุณถึงไม่กลับไปหาโม
อยู่ตรงนั้นเราอธิษฐานกันนะคะ อธิษฐานให้โมคือพี่โบเขาจะนำอธิษฐาน เพราะเรารู้แล้วว่าโมไม่ปลอดภัย
อ่า
พอนำอธิษฐานเสร็จอ่ะ เราก็รออยู่ตรงนั้น อ่าพี่โบก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบีมมาอะไรเงี้ย เราก็มาคุยรายละเอียดกันว่า แม่น้ำมันเป็นยังไงอะไรยังไง หนูก็แบบเล่าเหตุการณ์ให้พี่เขาฟังอะไรเงี้ย ความเป็นไปได้ความอะไรเงี้ย เราปรึกษาหารือกันโดยประเด็นเรื่องนี้ โดยที่เราไม่ ไม่ คิดไม่ถึงอะค่ะว่าว่ามันจะเป็นการที่แบบเอ้ยเราไม่กลับไปตรงนั้น เราเสียใจนะที่ที่เราไม่ได้อยู่ณที่นั้นอะแต่ในความรู้สึกนะตอนนั้น คือเราไม่ได้ไปไหน เราก็อธิษฐานให้เพื่อนเราแบบริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะโอเค
อ้อนวอนอ่า
คุณอยู่ตรงนี้ถึงกี่โมงนะอันนี้คือใครมานะคนเนี้ย
ประมาณ อ่าฮิปโปคือทุกคน
คุณฮิปโปนะฮิปโปมาที่นี่นะมาที่ท่านี้หมด
ทุกคน พี่หนุ่ม
โอ้โห
ครับท่านผู้ชมครับตีหนึ่งตีสามคุณกติกบอกว่า อยู่เพื่อสวดมนต์น่าสังเกตนะครับ ไม่มีใครบนเรือกลับไปหาท่าพิบูลที่ไปชี้ให้ทุกคนรู้ว่าตกน้ำแถวนั้น
เอาแล้วทำไมเขาไม่ไปสวดตรงท่าพิบูลหนึ่ง
นั่นสิครับ เป็นที่น่าสงสัยเพราะ โทรศัพท์มือถือแตงโมมันขึ้นพิบูลสามตรงกันข้ามกับอู่นี้ที่เจอกันเนี่ยคือเอ็นบีซี
ตรงข้ามกับอู่นี้พอดี
ตรงตรงกันข้ามกันพอดี มันเลยต้องทำให้เราตั้งข้อสงสัยว่าทำไมช่วงเวลานั้นทุกคนไม่แห่กันไปกลับหาไปยังที่ บริเวณท่าพิบูลหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อว่า แตงโมตกน้ำตรงนั้นและชี้ผิดทิศผิดทางทำไมทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่และสวดมนต์ถึงตีสามและโทรศัพท์มือถือขึ้น
เออเออ
สัญญาณว่าร้านซ่อมมือถือใกล้สผอ.นนทบุรี
ตรงข้ามอู่ เอ็น บี ที
ใช่ เอ็น บีซี
เอ็นบี ซี
อ่าทีนี้คลิปถัดไปก็คือ ในที่สุดโทรศัพท์ก็มาถึงที่บ้านคุณแตงโม แต่มาถึงยังไงคุณกติกให้สัมภาษณ์ไปไว้ในคลิป สองจุดสี่ ที่ผมเขียนเอาไว้นะครับในชั่วโมง หก นาทีถึงชั่วโมง เจ็ด นาทีคุณกติกบอกว่ากลับไปบ้านแตงโมแล้วเอาโทรศัพท์แตงโมอยู่กับกระติก แล้วก็ไปฝากไว้นั้นไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยหลังจากนั้นรูปค่อยๆหายไป นะครับอ่ะท่านผู้ชมลองฟังตรงนี้ดูครับเชิญครับ
คุณไปไหนต่อ
ตัวหนูเหรอคะ
เนี่ย ตัวคุณอะ
ค่ะ ก็คือเราอยู่กันตรงนั้นอะจนถึงตีสามใช่ไหมคะอ่าติกก็ กลับไปบ้าน บ้านโมนะคะ เพื่อที่จะไปดู เออว่าโมเนี่ยกลับไปบ้านไหมคือเราก็มีความหวังว่าคือเรายังไม่ได้เจอเขานะคะก็กลับไปที่บ้านไปดูแต่คือแล้วลูกเราอยู่ที่นั่น
อืม เดี๋ยวนะคุณกลับไปที่บ้านทำไม
ไปที่บ้านโมค่ะ คือเราไปดูว่าโมกลับไปบ้านไหมคือโทรศัพท์ของเขาอยู่ที่หนูหมดเลย
คือคุณคิดว่าเดี๋ยวนะ
เราก็คิดต่างๆนานา
คุณกำลังจะบอกว่าคุณคิดว่า แตงโมเนี่ยอาจจะมีใครมาช่วย
ใช่พี่ขึ้นเรือไปแล้ว
หรือตะเกียกตะกายขึ้นมันจากน้ำอะไรก็แล้วแต่
ขึ้น ค่ะ
แล้วเขากลับไปที่บ้านแต่โทรศัพท์มันอยู่กับคุณ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวโมมันติดต่อกูไม่ได้
ค่ะ
กลับไปที่บ้านไปดูมันก่อนว่ามัน
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เขาอ้างว่าโทรศัพท์อยู่กับเขาแต่สัญญาณโทรศัพท์ขึ้นอยู่ว่าร้านซ่อมมือถือ
ใช่ ใช่แปลกไหม
แปลกค่ะ
คนก็เลยสงสัยกันอีกว่าหรือโทรศัพท์อยู่กับตำรวจ ตรงนี้จะมีประเด็นนะครับ อยู่กับตำรวจช่วงเวลาหนึ่งหรือเปล่าผมไม่ทราบตอบไม่ได้เพราะมันร้านซ่อมมือถือใครจะไปเปิดตีหนึ่งตีสามหรือสัญญาณมันผิดมันก็ไม่น่าจะผิดข้ามฝั่งนะครับข้ามฟากอ่ะ
หมายถึง อาจารย์หมายถึงตำรวจสั่งให้เปิดร้านซ่อมมือถือตอนตีหนึ่งได้ใช่ไหม
มันจะมีใครสั่งให้มีใครเปิดร้านโทรศัพท์มือถือเพื่อซ่อม
นั่นน่ะสิ
ตีหนึ่งถึงตีสามท่านผู้ชมลองคิดตามดูนะครับ
ใช่ใช่ใช่คนธรรมดาทำไม่ได้
หรือข้อมูลบางแจ็ค กู้มาผิดซึ่งก็ไม่น่าจะผิดล่วงหน้าสามปีและตรงกับ
อืม
จี พี เอส ของเรือคือใกล้เคียงในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องไม่ตัดทางเลือกแต่ผมจะให้ดูคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมาก มันเป็นคลิปไป นักข่าวดันไปถามตำรวจว่า โทรศัพท์มือถืออยู่กับใคร
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม หลังจากโทรศัพท์กลับไปบ้านของคุณแม่แตงโมเขาก็หาทางเปิดจนได้
อืม
พบว่ารูปหายเต็มเลย
ถูกลบ
ถูกลบและทยอยลบต่อเนื่องด้วย
อืม
ไม่รู้ใครเข้าบัญชีได้ แล้วก็คุณแม่แตงโมก็มีหน้าที่ไปให้ สถานีตำรวจใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ที่สภ.นนทบุรี
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจก็ได้รับข้อมูลจากแม่แตงโมว่าโทรศัพท์ถูกลบแล้ว
อืมอืม
ไม่มีใครไปเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
และทำไมถ้าสมมุติว่าจะมีใครส่งให้ตำรวจ และตำรวจจะต้องส่งกลับเพื่อให้คุณแม่อีกและคุณแม่มาส่งให้ตำรวจ เพื่ออะไร
เออ
เป็นไปได้หรือไม่
อ่า
ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อ่า
ว่าผ่านมือร้านซ่อมมือถือหรือไม่ผมยังไม่กล่าวหาเพราะจนกว่าจะรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด
ค่ะ
จนกว่าจะได้มือถือแตงโมจริงๆก่อน
อ่า
เมื่อถึงหมายศาลนะครับ
อืม
ปรากฏว่านักข่าวถามตำรวจครับมีอยู่คลิปหนึ่งเลยอยู่ใน ติ๊กต็อก ท่านผู้ชมจะดูบังเอิญเป็นช่วงโควิดนะตำรวจใส่แมส
อืมอืม ค่ะเลยไม่รู้ใครเลยนะ
ไม่ต้องรู้ว่าใครแต่ว่าดูยศได้
เออ
แล้วก็ตอบแบบอึ้งๆครับ แล้วตำรวจรู้ได้ไงว่าแตงโมไปคืนแม่แล้ว หรือมันอยู่ในเรือ เรียกว่าเรียกว่าสตันหยุดไปพักหนึ่งเลยพอนักข่าวถาม
เออ ค่ะ
อยากลองฟังดูไหมครับ
ค่ะ
ลองดูครับ
ตกลงว่าโทรศัพท์ของคุณแตงโมนะอยู่ที่ไหนคะเจอหรือยัง
อยู่อยู่อยู่ อยู่ที่บ้านแม่คืนมันแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่ใช่คุณติ๊บเอาเอาไปคืนที่บ้าน
คุณกติกคุณกติก
คุณกติก
อ๋อ
อ๋อ
คือเท่ากับว่าตอนแรกโทรศัพท์อยู่บนเรือเหรอคะ
ใช่ไหมครับติ
เอ่อที่สอบถามเนี่ยเขาบอกเอาเอาเอากลับไปส่งคืนที่บ้านหมดแล้ว
อืม ก็คือจะต้องอยู่บนเรือถ้าอย่างนั้นตั้งแต่แรก ไม่ได้แบบตกลงไปด้วย
นะครับ ผู้ชมครับในส่วนของประเด็นเรื่องของโทรศัพท์ของคุณแตงโมนะครับผู้ชมครับตอน
ชัดเจนแล้วนะคะว่าสำหรับ สำหรับโทรศัพท์ของคุณแตงโมนั้นนะคะ ทางผู้จัดการ
ท่านผู้ชมว่าไหมครับ ทำไมตำรวจจะไม่รู้ว่าโทรศัพท์อยู่บนเรือหรือไม่อยู่บนเรือ มันแปลกไหมครับนี่ผมสงสัยนะ แล้วผมก็มานั่งคิดว่ามันจะมีอะไรเนาะที่สมมุตินะสมมติว่าโทรศัพท์มือถือถึงตำรวจเนี่ย มันจะถูกแปลความว่ายังไงบ้างได้บ้างนะสมมุติ
อืม
ส่งถึงก่อนเนี่ย แล้วตำรวจถ้าได้โทรศัพท์มือถือมาก่อนสมมุตินะก่อนแม่แตงโมจะเป็นคนเอามาให้เนี่ย
อืม
ได้จากใครครับ สมมุตินะ
อืม
ได้จากใคร เป็นผู้ต้องหาบนเรือไหม ตรวจแอลกอฮอล์คนนั้นแล้วเหล่านั้นไหม ก็ต้องรู้คนเหล่านั้นหรือเปล่า
อืมอืม
มันเหมือน จากภาพโมบายโฟนนะครับเรายังไม่กล่าวหาตำรวจนะครับเพราะว่าเราเห็นที่สุดก็คือพี่บูลแต่ถ้าผู้ชมฟังไปย้อนกลับดูอีกทีเพราะผมเปิดคลิปครั้งเดียวไม่อยากให้เสียเวลาเพราะเวลาจะหมดแล้วไปฟังทีว่าตำรวจเขาดูตอบไม่ชัดเจนเรื่องว่า โทรศัพท์มือถืออยู่บนเรือหรือเปล่า
อืม
ผมก็งงว่าทำไมคำตอบง่ายๆอย่างนี้มันไม่เกิด
มันตอบไม่ได้
มันดูคลุมเครือไปหมดนะครับ
อืม
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายแผนที่ดูนิดนึงครับผมเตรียมแผนที่ลุ่มน้ำมาให้ คืออย่างนี้ครับ หลังจากที่มาดูท่าต่างๆที่ผมเตรียมแผนที่ไว้ให้ทางทีมงานช่วยขึ้นด้วยนะครับ แผนที่ท่าน้ำครับนี่แหละครับคือผมอยากจะบอกว่า ท่านผู้ชมเห็นพิบูลหนึ่งไหมครับอยู่ด้านขวามือ
อืม ค่ะ
เห็นนะ P ไอตำแหน่งยี่สิบห้านะครับท่านผู้
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็วิ่งไปที่ เรียกว่าบางสีเมืองข้างบนใช่ไหมครับ
อืม
ด้านบนเนี่ยทางซ้ายมือก็คือเรือทั้งหมดเนี่ยเรือของปอเนี่ยวิ่งไปที่บางสีเมืองหรืออู่ เอ็น บี ซีตรงกันข้ามกันก็คือนนทบุรีใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่า
ผมจะเล่าให้ฟังมีเรื่องน่าแปลกใจมากก็คือว่า หลังจากช่วงเวลา ที่เรือกลับมาที่ อู่ เอ็น บี ซี คือช่วงประมาณตี ประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งเนี่ยนะครับกระติกโรเบิร์ตขึ้นรถแกร็บมุ่งหน้าไปที่
อืม
เอ็น บี ซี ตีหนึ่งสามนาทีกระติกโรเบิร์ตได้กลับมาถึงอู่ เอ็น บี ซี เวลาใกล้เคียงกันตีหนึ่งหกนาทีเรือล่องมาจากพิบูลหนึ่งถึงอู่ เอ็น บี ซี แล้วเรือจอดนิ่งเพื่อนของกระติกมาถึงที่อู่
อืม
เอ็น บี ซี ประมาณตีหนึ่งยี่สิบสอง จ๊อบ ตีหนึ่งสี่สี่ได้ออกจากอู่เรือ เอ็น บี ซี ออกไปทางบกนะครับ ทีนี้ตีหนึ่งห้าสิบสามมีคนส่งข้อความให้โรเบิร์ตว่าอย่าเพิ่งเข้าไปให้การกับตำรวจโดยอ้างว่าต้องมาให้ข้อมูลกับตัวเองก่อนและจะจัดทีมทนายมาดูแลให้ดูแลให้แล้วค่อยไปหาตำรวจนะครับ หลังจากนั้นนี่แหละ ตีหนึ่งห้าสิบแปด เรือได้ออกจาก เอ็น บี ซี หรือบางสีเมืองด้านซ้ายมือนี้นะครับ
อืม อืม
ขับ ไปทางทิศเหนือ ความเร็ว สามสิบสี่ถึงสามสิบหก น็อตคือเร่งปี๊ดเลย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วขับไปประมาณเกือบเกือบแปดนาที แล้วหักหัวทางทิศใต้แสดงว่าไม่รู้ทางต้องมีการ พบกันอะไรสักอย่าง ปรากฏว่ามีการวนที่วัดสาลาลีแล้วมาวนหนึ่งรอบ
อืม
หลังจากนั้นก็รีบออกไปเลยเหมือนกับรับใครมาสักคนก็ไม่ทราบได้
ค่ะ
นะครับ ขออภัยนะครับตีสองโทษทีตีตีสองประมาณตีสองหกนาทีเนี่ยหักเรือหักเรือเนี่ยนะครับสามสิบหกน็อตในช่วงตีหนึ่งห้าสิบแปดถึงประมาณตีสองหกนาที ขับเรือวิ่งเลยมาที่คอนโดแห่งหนึ่งชื่อ Politan Aqua ที่ท่านั้นนะครับ แล้วใกล้ๆกับเกี่ยวข้องกับเรือเนี่ยคือ เอส บี เอ็น Boat Club อยู่เพียงประมาณสิบสี่วินาทีอยู่ประมาณแค่สิบสี่วินาทีเพื่อรับใครสักคนอยู่แถวนั้นในตีสองหกนาที
อืม
หลังนั่นคือทิศเหนือนะครับวิ่งไปทางทิศเหนือ จากนั้นก็วิ่งกลับ อีกหกนาทีกลับมาด้วยความเร็วเท่ากันคือเร็วเร่งฉิวเลย
อืม
สามสิบสี่ถึงสามสิบหกน็อตถึงอู่ เอ็น บี ซี หลังจากนั้นก็ลงมาทางใต้อีกประมาณสามถึงยี่สิบเจ็ดน็อตเร่งเหมือนกันไปที่วัดสาลาลี วนหนึ่งรอบ แล้วก็มาจอดที่วัดค้างคาวครับนานมาก
อืมวัดค้างคาว
ใช่ ซึ่งหลังจากนั้น จอดที่วัดค้างคาวอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ คนเขาสงสัยกันมากเลยว่า จุดวัดค้างคาวนั้น
มันมีอะไร
มีอะไรถึงไปจอดอยู่นานเพราะหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงจึงมีการกลับไปถึงที่อู่ เอ็น บี ซี เป็นการจบเส้นทางของ จี พี เอส เรือที่ตีสี่สามนาทีเป็นข้อมูลสุดท้ายทำไมไม่ไปช่วยกันหาศพแตงโม
ขณะเดียวกันครับอาจารย์ปานเทพยังมีการแจ้งความคืบหน้านะครับในการเปิดรับอาสาสมัครคนรูปร่างเหมือนแตงโมแซนเพื่อจำลองเหตุการณ์ตกเรือโดยอาจารย์ปานเทพระบุนะครับว่ายังไม่ปิดรับสมัครนะครับสำหรับคนเหมือนแตงโมและแซนเพื่อจำลองสถานการณ์ในวันที่ สิบหก มกราคมนี้เพียงส่งชื่อรูปถ่ายเบอร์โทรส่วนสูงน้ำหนักและความแข็งแรงในการว่ายน้ำส่งมาที่กล่องข้อความในเพจนี้โดยจะปิดรับสมัครในวันศุกร์ที่ สิบ มกราคมเวลา สิบสองนาฬิกาและรอผลประกาศที่เพจนี้ครับ แฮชแท็กอย่าให้ใครมาขวางเราในการแสวงหาความจริงและความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจเข้ามาเป็นอาสาสมัครที่เสียสละกล้าหาญและรักความยุติธรรม